สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การรายงานตัว 90 วันออนไลน์ให้กับชาวต่างชาตินะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่จะมารายงานตัวออนไลน์ มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ อันดับแรกนะคะก็สแกนเข้าไปที่ QR code นี้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นมาว่า ให้เราล็อกอินนะคะ แต่ก่อนที่เราจะล็อกอิน อันดับแรกเราก็ต้องทำการขอ password โดยการใส่อีเมลนะคะ แล้วก็ password ของอีเมลเรานะคะ พอเรากรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็กด apply นะคะ ปรากฏว่า หลังจากที่เรากดสมัครไปแล้ว หน้าจอก็ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ดึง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 รอมาประมาณ 3 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ จงรอต่อไปนะคะ นี่คือเหตุผลที่ เราต้องไปรายงานตัวที่ตมนะคะ เมื่อปีที่แล้วเราก็ต้องไปรายงานตัวที่ตมเพราะ อย่างนี้แหละค่ะ ไม่ใช่ไม่ลองนะคะ ลองแล้ว ก็เป็นอย่างนี้นะคะ หรือว่าอันนี้ทำที่ iPad นะคะ อันนี้เรา ทำดำเนินการทาง iPad หรือว่าต้องทำที่คอม ตอนนี้เราทำที่คอมนะคะ โอเค ตอนนี้สมัครทางคอมพิวเตอร์นะคะ ตะดึมตะดึมตะดึม เป็นยังล่ะบัดนี้ เหมือนกันนะคะ ก็ต้องรอ อันนี้จะเป็นของ Apple เนาะ เครื่อง Apple ของ Mac เขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า Apple เนาะ ก็เลยใช้ไม่ได้เขาก็เลยปิ้งมาที่ อันนี้จะเป็นอะไรนะ Windows เนาะ ลองนะคะ ลองที่ Windows ลองดูว่าจะได้ไหม เราก็ทำการสมัครนะคะ กดทำแม่ apply โอเค ไม่หยัง Now you can log in
Mac not work. Windows nobody
อ๋อแสดงว่าทำกับ Mac ไม่ได้เดี๋ยวจ้ะ Mac ยังตะดึมตะดึมอยู่นะคะ
Te doen, te doen.
<laughs> ยังเป็นแบบว่า เลื่อน
No reply. Kijk eens.
เลื่อนไปเลื่อนมาได้เมลมาแล้วนะ คะ
Is maar.
แสดงว่าต้องทำที่ Windows นะคะ ไม่ทำที่ iPad ไม่ทำที่ iPhone ไม่ทำที่ Mac ทำที่คอม Windows เท่านั้นอลองดูค่ะว่าจะได้ไหม อันนี้นะคะ ทีนี้เราก็ ล็อกอิน ได้แล้วนะคะ ยังไม่ได้รายงานตัวนะคะ แค่เราสามารถล็อกอินเข้ามาได้โดยการ ใช้ คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ต้องเป็น Windows ด้วย
This one?
นะคะ yes โอเค ทีนี้คุณก็ไปกรอกนะคะ ตอนนี้นะคะก็กรอกข้อมูล number passport เนาะ แล้วก็สัญชาติ แล้วก็ชื่อ ชื่อจริง ชื่อเล่น และชื่อกลาง ชื่อกลางไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ วันเดือนปีเกิด วันที่ ได้วีซ่า แล้วก็วันที่วีซ่าหมดอายุนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น address ตอนนี้ก็ เขาบอกว่า อึ๊บ
ปรากฏว่าทำได้แล้วนะคะทุกคน เราสามารถรายงานตัว 90 วันได้แล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเขาก็จะมีใบตม47 ขึ้นมาให้เราเช็คข้อมูลนะคะว่าถูกไหม แล้วเราก็รอนะคะ อันนี้เราทำการ กรอกเอกสารแล้วก็รายงานตัวเมื่อตอนช่วงเช้านะคะ แล้วเวลาประมาณช่วงบ่ายโมงนะคะ เราก็ได้รับการอนุมัติว่ารายงานตัวเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลยนะคะ สรุปการที่เราจะขอ password นะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องกรอกข้อมูลเพื่อที่จะขอรหัส password แนะนำให้ทำที่ Windows นะคะ อันนี้ก็คือสามีของต้อยอ่ะเขาลองทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำได้ พอเข้าไปแล้วก็หมุนแบบนี้แหละค่ะ หรือไม่ก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาว่าคุณมาอยู่เมืองไทย ก่อนปี 2016 ไม่สามารถรายงานตัวออนไลน์ได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือสามารถรายงานตัวออนไลน์ได้จริงๆด้วยนะคะ ถือว่างานนี้สำเร็จนะคะ ก็เลยมารายงานให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องนี้อยู่นะคะ ได้ทราบทั่วหน้ากันนะคะ ว่ารายงานตัว 90 วันต่อไปนี้ไม่ต้องไปรายงานตัวที่ตม.แล้วสามารถ รายงานตัวออนไลน์ได้นะคะ เมื่อเราได้ password แล้วนะคะ ครั้งต่อไปเราสามารถกรอกแบบฟอร์มการรายงานตัวออนไลน์ได้ทั้งใน iPhone iPad Android โทรศัพท์มือถือสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเรามี password แล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะคะ สวัสดีค่ะ